สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับหนุ่มแดงแดนจำปาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนเติบ ช่วงนี้หนุ่มแดงบ่ได้ลงคลิปก็ 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะพี่น้อง เป็นหยังจึงหนุ่มแดงยังบ่ได้ลงก็หลายเหตุผลอยู่ หนุ่มแดงเมื่อยแฮงช่วงนี้ก็ท้อหลายแล้วก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คิดว่าสิผ่านอยู่บ่เนาะ เป็นตาสิผ่านกฎเพิ่นอยู่บ่กฎก็ออกมาใหม่เลยก็หลายแล้วก็หนุ่มแดงก็บ่มีความรู้ทางนี้เลย ก็เลยว่า พักผ่อนก่อนจักหน่อยที่ผ่านมาบ่ได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์บ่ได้ลงคลิป ก็ บ่ได้ว่าสิหยุดดอกเนาะพี่น้องเนาะก็เลย นี่แหละกำลังว่าสิเริ่มมาลงแหละ พี่น้องเพิ่นก็ถามหาหลายอยู่ว่าคือหนุ่มแดงคือบ่เห็นลงคลิป ก็เลยว่า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ กันเด้อพี่น้องเด้อให้หนุ่มแดงเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่าจะปูทุกคนเนาะวันนี้สักใครก็บ่อยากออกกล่องก็ได้เพราะว่าหัวหยืงพี่น้องอาบน้ำจ้ะ <laughs> สิมาแพ็คของพี่น้อง
แล้ว
สิมาแพ็คของส่งเมื่อให้ดู
โอ้ย
หยาดกันเบาพี่น้องหยาดกันเบา เอาให้นมแดงเบาก่อน
ช่วง2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ หนุ่มแดงก็บ่ค่อยได้ไปหาพี่น้องพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้หาผู้ใดก็ ขออภัยนำเด้อก็อย่าสิ ฟ้าวหลงฟ้าวลืมกันเด้อ นี่ก็หนุ่มแดงก็สิเริ่มมาแล้วแหละเริ่มลงคลิปแล้ว ถ้าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดก็อย่าสิว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อ นี่หนุ่มแดงกับสาวไข่สิมาแพ็คของสิฝากของเมื่อบ้านสิฝากของ เมื่อให้ลูกสาวแหน่ลูกชายแหน่แล้วก็ เมื่อให้น้อง
อันนี้อุ้ย อันนี้จองน้อย <laughs> สักใครอยากได้เห็นหนังงออยู่อันไปซื้อของมือสาวเนาะไปซื้อกองอ่ะ สักใครเห็นจองน้อย <laughs> ว่าสิซื้อเมื่อให้ลูกอะนมแดงที่นมแดงว่าบ่เอาหรอกบ่เอาหรอกพุ่นน่ะ ถ้าใครก็อยากได้ว่าเอานะเอานะ20 บาทนึงพี่น้องนมแดงบ่อยากให้ซื้อ เพิ่นว่าอัน
เอามาให้ลูกสาวเพิ่น
เพิ่นย้านมันหักซื้อเมื่อมันก็บ่พอมื้อสองมื้อแล้วเพิ่นว่าถ้าใครก็เลยว่ากะสร้างขอให้ได้ซื้อให้ลูกนี่ เพราะว่ามันก็บ่ได้แพงอิหยังเนาะพี่น้องเนาะถ้าใครก็เลยอยากได้เมื่อให้ลูก <laughs> มันเป็นตาหากดี ถ้าสักโอ้ย
ใช่ละไปเอาของให้ว่าเพิ่นมีหยังแหน่ของสิฝากมาว่าเมื่อให้ พุ่นๆในถุง
นี่มีเท่านี้ไอ้โซ่ไอ้โซ่
อืม
โซ่แต่เครื่องนี่ก็พอ ไอ้ซอกเครื่องถ้าใครซื้อให้ลูกเนาะ มีสำนีแหละพี่น้อง
บ่ทันเคยฝากจักเทื่อเนาะย้านมันยากก็เลยว่าฝากบ่ทันบ่หลายก่อนอันนี้
มันเคยฝากก็เทื่อก็ได้ซื้อน้อยเดียว นี่ ไอ้เสือลูกชาย
แต่ลูกชายจะมาใหญ่แท้จนสิส่ำพ่อ
8 9 ปี 9 ปีเลยพี่น้องลูกชายสักใคร แต่ว่านี่ก็คือสิล้มๆจังน้อยเนาะแต่ว่า
<laughs> ว่าเพิ่นตัวน้อย
เพิ่นเป็นคนตัวน้อย8 9 ปีแต่ว่าเป็นคนตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อซ้ำนี่แหละเครื่องพี่น้องซื้อบ่ได้เพราะว่าหลักๆเดี๋ยวหั่น
นี่เด้
หลักๆเดี๋ยวแม่นสักใครสิฝากโทรศัพท์เนาะเพราะว่า
ส่งลูกสาว
สิฝากโทรศัพท์บัดที่นี่ ก็คิดว่าเออไหนๆก็สิได้ฝากแหละจะได้ก็สิได้ฝากแต่ก็เลยว่าซื้อเครื่องใส่นำจัก2-3ชุดเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากโทรศัพท์มันให้ป้าเพิ่นฝากซื้อเนาะ
ก็
แล้วก็ให้น้องชายแหน่เครื่องหนึ่ง
นี่
จั่งสิได้
อันนี้ส่ง
โทรเมือง่ายๆแหน่เพราะว่าเพิ่นก็มีเอื้อยอยู่บ้านแต่ว่า
บ่ สักใครอ่ะซื้อเครื่องบ่แพงหรอกพี่น้อง ตัวละ20 บาทนึงซื้อให้ลูกเพราะว่า มันก็ เงินเฮาก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ถ้าใครก็อยากฝากมาให้ลูกหลายกว่านี้แล้วก็อยากฝากมาให้พ่อให้แม่นำเนาะแต่ว่า ถ้าใครก็เอาเงินไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อลูกสาว <laughs> ในบัดนี้ส่วนพ่อกับแม่น่ะสาวใครก็โอนเงินให้เนาะมื้อบ้านนี่เนาะโอนทุกเดือนเนาะ
เออผู้เดียว
โอนทุกเดือนยามสิ้นเดือนก็โอนให้
อุ้ยแต่ว่า
3-4 พันพี่น้องเพราะว่า
เอาอันนั้นมา
บางเดือนก็4,000
ของติดนั่น
บางเดือนก็ 5,000เนาะแล้วแต่งบอะเดือนนั้นถ้าใครค่ะมีค่าใช้จ่ายหลายถ้าใครก็บ่ได้โอนนะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเสื้อลูกสาว <laughs> ถ้าใครถามมาอันจะเอาเสื้อสีหยังสีเขียวเพิ่นว่าก็ได้เอาสีเขียวให้เพิ่นนำเนาะ
สีเขียว
เพิ่นว่าสีเขียว ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องอ่ะถ้ามีเงินหลายสักใครก็อยากซื้อได้กว่านี้เนาะเพราะว่า คิดว่าซื้อซ้ำนี่แหละเพราะให้เพิ่นดีใจเนาะ ซื้ออยู่บ้านก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าถ้าใครได้ฝากโทรศัพท์เนาะสักใครก็เลยอยากฝากเมื่อน้ำเนาะอยากมีอิหยังติด เมื่อให้ลูกแน่เนาะจักเล็กจักน้อย
พอฝากเมื่อ พ่อให้เพิ่นดีใจ
ฝากให้เพิ่นดีใจ
ยังถามเด้ออยู่หั่นว่า บ่ได้พอสิมาบ่ได้พอกับแม่สิเมื่อ
อันนี้ถ้าใครอยากได้ตัวนี้เด้อ
ก็ ถามก็สิจะได้แด้เนาะพี่น้องเนาะก็ย้อน
เป็นตาฮัก เอาเมื่อให้เพิ่นกัดย่างไปดินน้ำหมู
มาหาเงินก็ย้อน ความทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ
ความหน่อยนั่นเองน้องคือเบิ่ง คือเบิ่งเนี่ยหน่อยสำใด
ชื่อเรือ
คืบหนึ่ง
ใบหนึ่งประมาณคืบปลาย
กังว่าคนใหญ่นี่บ่ได้แล้วพี่น้องเปิ้นเปีย ให้เพิ่นถือดิน ถ้าใครก็บ่ได้ซื้อขนมมีหยังใส่เลยพี่น้อง ในมีตัวตอนนี้แหละอยากฝากไว้อยู่แต่ว่างบบ่มี
ติดไม้ติดไม้พี่น้อง เขาใครเป็นว่าหนุ่มแดงติดผิดผิดขาง
แต่กะติได้อัน ติดเต็มเลย แต่ก็มี ยางมัดผม ยางเสร็จน้อย น้อยๆเอามามัดผมให้ลูกสาว ถ้ามาอยู่ลาวมีบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่ห่างเขาขายอยู่ข้างๆเฮือนเขาขายก็มี แต่ว่าอยากซื้อเราเป็นของฝากได้เล็กน้อยให้ลูกเนาะ อันนี้สีเรียบรองสักไข่รองถ่าแหละสิฝากมาให้แม่ สิฝากมาให้แม่กับท่าก่อน <laughs> เทสเบิ่งก่อนว่างามบ่ คนมากสีนี่เนาะ แต่ว่ามีหยังแล้วมีสนิทแหละของแม่ก็คือมีแค่สีเดียบนี่แหละกับตุ้มหู
เรามักเสริมสวยบ่
เราบ่มักสวยดอกเรามักทาเล็บ
นี่ เขาเอากระดาษห้องก่อน นุ่มแดงสิปาดกระดาษห้องเนาะพี่น้อง ปาดปาดตัวนี้ห้องให้มันหนาอยู่ห้องเบิดให้มันหนาอย่ามัน
นี่ ตุ้มหู ตุ้มหูมีสองสี
ของมันสิบ่แตก
หาคู่เนาะ อุ๊ย สิฟ้าเมื่อให้ แม่นั่นให้เอื้อย บ่มีหยังหลายเนาะแต่ว่าสิฝากให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหล้วเนาะ อยู่บ้านก็มีขายพี่น้องค่ะแต่ว่า อิหยังก็เลย อยากฝากให้อะไรแบบว่าได้ฝากได้อะไร หลักๆแหละก็คือสิฝากโทรศัพท์นั่นแหละคือสิฝากโทรศัพท์เนาะแต่ว่า ถ้าสิฝากแต่โทรศัพท์มันก็คนตนโสดนะพี่น้อง เลยว่าสิมีหยังติดไปนำแน่เนาะ ตอนนี้ก็ ให้โรงแรมเพิ่นติดกล่องเดี๋ยวก็เนาะจังเอาจังมาเบิ่งกันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องเตรียมกล้องเลยอ่ะใกล้สิได้แล้วเนาะพี่น้อง นุ่มแดงเอากระดาษห้องข้างในเบิด
บ่เคยฝากเครื่องจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เอาสองสั่นเด้อ เพราะว่า ถ้าบ่มีกันกระแทกยานมันแตก
สัก ใคร ฝากเทื่อสิฝากเป็นหรือบ่
ฝากเสื้อดีบ่ยากหรอกครับเอาคนฝากนี่เนาะ
อยาก
ได้แล้วเอาไป
บ่ได้ขนมมือให้ดูพ่อทุงพี่น้อง
สิใส่ไปเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเครื่องห้องก่อน เอาเสียห้อง
โอ้สาว ซื้อของตามงบพี่น้อง งบบ่หลาย ขนมก็บ่ได้พอถุง บ่ได้เว้าอีกแล้ว
นี่แล้ว บ่เต็มหัว
บ่เต็มกล่องบ่ หาหยังมาใส่บัดนี้ เอาจ้อง จ้อง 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 จ้องซ้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาตัวน้อยๆ อันดี มันจะมากล่องตัวน้อยๆ ค่ะ เอาเสื้อลงไปอีกค่ะ แล้ว
แล้วพี่น้องเอ้ย ปิดบัดนี้
เอา มันคือบ่ตื่น มันคือบ่ มันออกมา
กระดาษมันใหญ่เนาะ
แล้วมันหนีออกบ่ เจ้ากระดาษเสริมหา
เนี่ย มันบอกเขาว่าอย่าปาด เดี๋ยวพอดีพอดีผมมา สิแบบปิดเอาบัดนี้ เดี๋ยว เอา พันเลย
พันเลยบ่
มันจังสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปลุ้นกันเด้อมื้ออื่นพี่น้อง ถ้าใครสิไปฝาก บ่เคยฝากครั้งแรกในชีวิต ที่สิฝากของกลับบ้าน
มา ไป
บ่ฮู้ว่าไปฮอดบ่อนขนส่งเพิ่นสิให้แพ็คใหม่หรือบ่พี่น้อง อย่ามา บางเทื่อบอกว่ามีโทรศัพท์แม่นนี่ บางเทื่อว่าเพิ่นให้แพ็คใหม่เนาะ อย่าว่าแพ็คบ่ดีนะพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันเนาะ
แล้วพี่น้อง
บ่หนักหรอกพี่น้อง ได้ประมาณจักโลแหละ ได้อยู่ประมาณ 2 โล 3 โล
ประมาณนั้น คลิปนี้เฮาสิจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี
สบายดี